ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บูธ Royal enfield นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีรถรุ่นไหนบ้างนะครับ ที่จอดโชว์นะครับ เดี๋ยวพาไปดูคันแรกเลยนะครับ คันนี้นะครับ ก็คือ Royal enfield Meteor 350 นะครับ ตัวนี้ครับ ราคาประมาณ เนี่ยครับ 150,000 160,000 165,000นะครับ คันนี้นะครับ Meteor 350 นะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้ก็ Meteor 350 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแต่งเป็นแบบ custom จากค่าย ซีอุดนะครับ ให้ดูคันต่อไปนะครับ คันนี้เป็น Touring Adventure นะครับ Royal enfield เมื่อกี้ถามเซลล์แล้ว อ่านว่า ยี่ห้อฮิมาลายันนะครับ ฮิมาลายัน เดี๋ยวพาไปดูราคากันนะครับ ฮิมาลายันนะครับ ราคา 189,700 บาทนะครับ ขนาด 411 ซีซีนะครับ ฮิมาลายันนะครับ คันต่อไปนะครับ คันนี้เป็นแบบ คลาสสิกนะครับ รุ่น Meteor 350 เหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับ มี ABS นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่น คลาสสิก 350 นะครับ ชื่อรุ่นคลาสสิก 350 นะครับ มาดูราคากันครับ 130,000 150,000 150,000 นะครับ สำหรับคลาสสิก 350 นะครับ คันนี้สีดำนะครับ คลาสสิก 350 เช่นเดียวกันครับ แต่เป็นสีดำด้านนะครับ เรามาดูบิ๊กไบค์กันบ้างครับ เมื่อสักครู่นะครับ มีแต่ 350 ซีซี 400 ซีซีนะครับ รุ่นนี้ 650 นะครับ ก็คือ Royal Enfield Interceptor 650 นะครับ บิ๊กไบค์ของ Royal Enfield นะครับ หลอดไฟยังไม่ใช่ LED นะครับ เป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ Interceptor 650 ราคานะครับ 230,000 240,000 นะครับ Interceptor 2 สูบนะครับ Euro 4 นะครับ เดี๋ยวให้ดูเรือนไมล์นะครับ ก็โอเคนะครับ ราคานี้นะครับ ได้650 ซีซีราคา 200,000 นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ 650 เช่นเดียวกันนะครับ ชื่อว่า Continental GT 650 Twin นะครับ นะครับ ถ้าใครซื้อไปต้องก้มนิดหน่อยนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่น คลาสสิกนะครับ แต่เป็นตัวแต่งพิเศษนะครับ 350 นะครับคลาสสิก ส่วนตัวนี้ก็คลาสสิกเช่นเดียวกันนะครับ โครเมียมทั้งคันนะครับ คลาสสิก 350 นะครับ โอเคครับ ก็ บูธ Royal Enfield ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ